아, 어? 뭐지? 어?
아, 시끄러워 죽겠네 진짜. 너 때문에 잠 다 깼잖아.
뭐래? 남이사 알람을 맞추던 말던.
โอ้โห
오빠 잘 잤어?
ไม่ได้อึมๆทั้งนั้นเลย
유 만, 일어나지 도 못할 거 알람은 왜 맞춰놓는 거야?
My God
에이, 한두 번도 아닌데 뭐 어때? 새삼스럽게.
อืม
어, 깜짝이야.
우유만, 빨리 일어나야지.
이게 무슨 일이야? 다들 누군데 우리 집에 있는 거냐고!
อ้าวฝัน
어.
ปัดโถไอเราก็นึกว่าความจริง
어? 설마.
แฮ่ไม่มี
아,
โถ
네.
นึกว่าจะมีสาวมาข้าง
어?
어, 아들, 일어났어?
엄마 아빠 어디 가?
엄마 아빠 두 달 정도 출장 가거든. 이거 줄 테니까 잘 지내고 있어.
어, 어.
ๆอะไรพ่อให้ตังค์เหรอ
유만 아빠, 얘 소심해 서 이런 거 못할 것 같은데?
พ่อให้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
사내 자 식이 나이가 곧 서른인데 그걸로 용돈벌이 하고 있어.
เฮ้ย
집 잘 지키고. 자, 갑시다.
แต่กับพ่อผมจะดูแลบ้านอย่างดีเลยล่ะ
엄마! 아빠!
ผมจะพาสาวๆมาที่บ้านสักห้าสิบคน
어,
นะ
어? 하숙지?
ทำไมเบอร์โทรมันแปลกจังวะศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
아, 어, 너무 잘 잤다. 어, 오늘따라 왜 이렇게 개운하지? 어? 열한 시? 아, 오늘 면접 이력서도 뽑고 가야 되는데. 아,
อ้าวชิบหายแล้ว
정장 은 여기 있고. 아, 넥타이가 어디 갔지? 아, 넥타이 어디 갔어?
อ้าวเน็กไทก็ต้องอยู่ในห้องนอนดิมาห้องนอนมันโต๊ะเหรอน่าจะเป็นตรงนี้ดิใช่ปะเน็กไทไม่มีทางไปอยู่บนโต๊ะทำงานหรอกตะกร้าเลย
아! 아!
อ้าวเอาเหี้ยเสื้อผ้าใส่แล้วแล้วบนโต๊ะมีอะไรอ่ะ มีรูปสาวบน บนกำแพงด้วย
밍밍, 오늘 면 접 잘 볼 수 있게 꼭 응원해줘.
มิงมิง อืม
아,
เฮ้ยมีรูปคู่สาวด้วย
말숙 이 이때는 참 귀여웠는데.
อืมดูให้หมดอ่ะ อันนี้ดูไปแล้ว
아, 말숙이 이때는 참 귀여웠.
อ๋อเราสามารถพากย์เองได้ด้วยโอ้แต่ไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่ ปกไรนี่อืม
오늘 이것도 붙여야 되는데
นะ <laughs>
시간이 될까?
อะไรอะเมื่อกี้ไม่ได้อ่านอ่านใหม่ดิ
아,
ใบปลิวจากพ่อแม่ของยูมันสำหรับหอพัก
시간이 될까?
ไม่ครับพี่เปิดไหมเปิดอยู่น้องเข้าไปเล่นได้เลยครับ จดหมายลายมือยูมันถึงมิงมิง
언젠간 밍밍님께 꼭 드려야지.
อ่า หมดตรงตัวนี้หมด เออ สรุปก็คือต้องไปทุกห้องใช่ไหม เอาไปห้องใต้หลังคาต่อ เอาพื้นที่ห่วงห้ามบ้านกูแท้ๆ ทำไมไปไม่ได้อะ
뭐 했길래 엄마 아빠가 어릴 때부터 못 들어가게 하는 걸까?
ข้างบนมีอะไรวะ
뭐 지?
ไปห้องชั้นหนึ่ง ห้องนั่งเล่น
어? 뭐야? 우유가 벌써 다 떨어졌어? 아, 난 잘 안 먹는데.
อือหือ หมดแล้วเหรอไปทุกห้องแล้ว แล้วสรุป ตอนแรกจะหาเน็กไทไม่ใช่เหรอวะ ก็คือมันมีอยู่แล้วปะ ดำเนินการต่อไป
아, 늦었다 진짜. 어?
เอ้าเน็กไทอยู่ที่โซฟา
아, 이게 왜 여기 있 어? 아, 늦겠네 진짜.
กูหาทุกห้องมาอยู่ที่นี่
아, 늦겠다. 이거 붙이고 빨리 면접 보러 가야 되는데. 아, 어디가 좋지? 아, 어, 여기가 좋겠다.
เสากูว่าแล้วเชียว เอาเสานี้เลยนะ
아, 이렇게 붙이는 게 맞 나?
อ๋อ โอเคเข้าใจละ เดี๋ยวจะมีผู้เช่ามาเช่าอยู่กับเราแน่เลย
됐다. 아, 아,
อืม
할머니.
ว่าไง
어디다 이 런 걸 붙이면 어떡해?
다들 이렇게 하던데요?
안 된다니까.
왜요?
อ้าวทำไมไม่ได้วะบ้านกูยังติดกันเยอะแยะเลย
어 른이 안 된다고 는 줄 알지. 뭘 이렇게 말이 많아.
그럼 딱 이틀만 붙이면 안 돼요?
เอาเหรอเอาเลยเหรอน้องกระตืบเลยเหรอใจเย็น
이틀이야. 두고 볼 거 야.
โอ้ยขอโทษครับป้าขอโทษครับ สองวันก็ได้ครับป้า
뭐야.
สองวันก็สองวัน อืม
음.
อารมณ์ดีเหลือเกินเฮ้ยสาวสาวสาว
아.
สวัสดีครับ
손 님 블랙이거든요. 꺼지 시라고 요.
อ้าวติดแบล็คลิสต์ซะงั้นกู
아, 나가라고.
ไม่ไปครับ โดนด่าตลอดแบบนี้คงจะอายุยืนแน่ๆยุ่งเรื่องของตัวเองเถอะ คิดว่าฉันไม่มีร้านอินเทอร์เน็ตอื่นหรือยังไง ก็ได้เข้าใจแล้ว อืม อืม เรา เราแบบว่าเราแบบไอ้นี่ป่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบ เชอะเชอะไปยิงอะเอาปะ คิดว่าฉันไม่มีร้านอินเทอร์เน็ตที่อื่นแล้วหรือไง อืมหรือว่ายุ่งเรื่องของตัวเองเถอะ เอาไงเอาไง โดนด่าตลอดแบบนี้คงอายุยืนแน่ๆอ่าเปลี่ยนใหม่ก็ได้เข้าใจแล้วแบบแบบ นิ่มๆถ้าเป็นพี่พี่จะตอบแบบนี้นะ พี่จะตอบตามที่พี่เป็นเลยแล้วกันนะโอ้ก็ได้ครับเข้าใจแล้วครับผม
음, 알았어.
뭐야?
รู้อยู่ดีก็หวาน
근데 너 양복은 뭐야? 어디 면접방?
อยากหล่อในสายตาคุณครับอ่ะ
밀크 코퍼레이션.
บริษัทนม
뭐? 밀크코퍼레이션? 네가?
응. 그래서 이력서 프린트 좀 하려고.
어이없네. 와서 뽑던가.
아싸.
อืม ขอบคุณครับ ผมจะปีนเยอะๆเลย
응? 이게 뭐야?
สามหมอไม่ทันแล้วน้องไม่ทันแล้วพี่ตอบสี่ไปแล้ววะ
뭐?
มันจะช้าเกินไปนิดนึงนะ
달라 고.
어? 이거 너네 집 주소잖아.
아이, 엄마 아빠 출장 가셨는 데
เอาแล้วมีคนสนใจห้องเช่าเราแล้ว
쓰라고 하시네.
야, 안 돼. 거기는 아지트란 말이야.
야, 우리 집이 왜 네 아지트야?
อืม
그래서 진짜 하숙집 하게?
แอกแอกนิดนึงภาษาจะชอบ
그 러면
เออ
나도 들어갈래.
돈 내야지.
เออ
치사 하긴.
야, 나 시간 좀 뜨는데 밀크걸스 노래 좀 틀어주면 안 돼?
너가 그렇게 백날 천날 들어봤자 걔네들은 너 숨 쉬는 거조차 모르거든?
치.
ชี
어?
เอาลุงคนนี้ใครวะ
어.
โอ้ยลุงชนผมทำไม
고말수, 또 놀고 있네?
เอา
너 왜 왔어? 일 안 바빠?
야, 바빠도 너 보러 온 거지. 알바 금방 끝나지?
เฮ้ย คุณมาม่อสาวผมได้ยังไงกัน
야, 넌 아침부터 여기 왜 있냐?
저 면접 이력서 좀 뽑으려고.
야, 그 면접 맨날 떨어질 거 왜 보냐? 그냥 우리 회사 와가지고 청소나 하라니까. 내가 알바 시급 세게 쳐줄게.
อ่า โอ้โหบ้านผมออกจะรวยคุณโอ้ยมีให้เลือกพูดโต้กลับต่อยกลับไปแอบหลังมันซุกคำถามข้อนี้แม่งจวนใจเกเรมากเลยอ่ะอือหือ อ่ะ กดสดีไหมเนี่ย อืมมันน่ากดเหลือเกินปุ่มเนี้ย จูบเขา โอ้โห พูดโต้กลับดีกว่า
그럼 넌 어차피 뒤질 거 왜 사 냐?
เออ
뭐?
아버지 회사라서 겨우 돈이나 버는 게.
뭐 임마?
이 대화 자체가 내 인생의 누수다. 말숙아,
어?
나 간다.
어, 어. 합격하면 나중에 크게 한번 쏴.
응, 이력서 가져간다.
어, 어.
อย่าอย่าอะไรเมื่อกี้ผมจะแบบ
졸려.
แล้วนะ
아,
ดูได้จดหมายรักมาหนึ่งอัน
어, 택시다. 택 시!
เย้โคตรประจวบเหมาะ
택시!
อยู่ดีๆก็มีแท็กซี่ขับผ่านมาอ้าวแล้วก็มีสาวมาโบกเหมือนเรา ไปด้วยได้ไหมครับ
중앙쪽 으로 가주세요.
ผมอยากนั่งข้างๆสาวอย่างคุณเปิดประตู
아, 뭐예요?
지금 뭐 하세요?
아니, 이거 제가 잡은 거잖아요.
뭐래, 빨리 문 안 닫아요?
아, 아니, 제가 잡았다니까요. 아, 기사님,
เออคุณน่ะแย่งแท็กซี่ผม
저 보고 오신 거죠? 그 쵸? 아,
อันนี้สี่ไม่ควรเหรอ นี่ มันต้องข้อนี้ขี่ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล แต่ชีวิตจริงอ่ะเอาเป็นชีวิตจริง เฮ้ยมันไม่ยอมผมไม่ยอมแพ้ พี่ไม่ยอมแพ้นะ พี่จะขี่ไปด้วยกันนะใครจะไปยอมแพ้ บ้าบอคอยพอก แต่ชีวิตจริงอ่ะพี่ไม่ไปอย่างนี้หรอกพี่ไม่พี่ไม่ขี่ไปด้วยกันหรอก เดี๋ยวให้ดูข้อหนึ่ง มันมันมันบังวะ มันบังหน่อยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เอารูปเอาเอาวิดีโอแคปชั่นขึ้นก่อน มันบังใช่ไหมมันบัง อ่ะนี่เห็นชัดป่ะเห็นชัดป่ะเห็นชัดป่ะอ่ะ เห็นยังเห็นยังเห็นยัง อันซ้ายคือขี่ไปด้วยกัน อันที่สองคือยอมแพ้ อันที่สามคือขี่คนเดียว ถ้าเป็นพี่แล้วก็ชีวิตจริงนี่กูจะไปอันนี้ ยอมแพ้สิพี่ไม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 ่ สิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นกับพี่ที่อยู่ในเกมแล้วนะพี่ก็ต้องขี่ไปด้วยกันสิน้อง
어? 어, 뭐야? 아, 씨. 아니, 뭐 하 세 요?
ธรรมดาวันนี้อยากมาดึก
제가 택시비 낼게요.
아니, 누가 돈이 없어서 그래요?
기사님, 출발해 주세요.
อี
아, 자,
โอ้โห
아, 아침 부터 피곤 하게 하네.
โอ้โห
하,
อื้อหือ
감사합니 다. 아, 오늘 제가 진짜 중요한 면접이 있는데 이거 늦으면
อืมธรรมดาเนาะวันนี้จะมาจีบสาวจีบสาวข้ามข้ามปีกัน
어, 엄마.
เฮ้ย
엄마가 그렇게 말해도 나 그 집 다시 안 들어가.
หรืองั้นมาเช่าบ้านกับผมได้นะ
아니,아빠 사업 때문에 하는 결혼 하기 싫다고.
ห้องผมว่างอยู่
어, 집 구하면 다시 연락할게.
เฮ้ยอยู่ดีรถชน โอ้ยเขากอดแกนกอดแกน แล้วต้องแก้วสาวเฮ้ยตามองตาผมมองบนอยู่ผมต้องอ่านซับไงเอออ้าวชิบหาย
그게 아니
เออขอโทษครับ
제가 갑 자기 그딴 걸 하니까.
손이나 떼고 말하지.
โอ้ เอาเราตอบผิดว่ะน้อง น้องเป้หมดทำงานน้องปื้มทำงานค้างปีไม่เป็นไรน้อง ทนทนเอาทนเอาน้อง เดี๋ยวพี่จีบสาวให้
기사님
ไม่น่าเลยว่ะไม่น่าไปกอดลุงลุงนี้คาดเข็มขัดให้ตัวเองดีกว่าวะ นะกลัวเขาเจ็บไงเราก็เลยเข้าไปกอดเขา
어? 뭐 야? 어디 갔지?
แง่แง่แง่เลยเหรอ
음, 안녕하세요.
안녕하세요.
อันยองเซโย
처음 뵙는 분 같은데 어떻게 오 셨죠?
ผมมาสมัครงานครับอืม
저 오늘 여기 면접 보러 왔습니다.
아, 그렇군요.
ครับครับครับ
좋은 결과가 있길 바랍니 다.
โอ้ขอบคุณครับผม
네, 감사합니다.
<laughs> เฮ้ย ว้าว
면 접 시작할까요? 자기소개부터 해주세요.
네.
สวัสดีครับผมด็อกแดกครับผม
코퍼레이션 의 밝은 미래
สนใจจะมาทำงานที่นี่ครับ
제 가 이 끌어가겠 다. 안녕하세요. 전략팀에 지원한 우유 만입니다.
อืม โอ้โห
이끄는 건 저희가 할 테니까 잘 따라오기 만 하면 되겠 네요.
อือหือ
네.
อือหือ
자, 자, 그럼 질문을 드릴게요.
ได้ครับ
달리기를 하는 세 명이 있어요.
มีนักวิ่งสามคนในสนามแข่ง
근 데 결승선 앞에서 삼 등이
แซงคนที่สอง
이 등을 제쳤다면 과 연 그 삼 등은
อ่ะ คำถามแม่งอย่างโง่เลย
몇 등을 했을까요?
ถ้าคนที่สามแซงขึ้นที่สองก็ต้องเป็นที่หนึ่งดิใช่ป่ะ เออโหหันมาหาคนนี้อื้อหือ เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัสใช่ป่ะที่สามแซงที่สองก็ต้องเป็นที่หนึ่งดิใช่ป่ะน้อง ฮะใช่ป่ะใช่ป่ะ หรือจะแบบหญิงเชื่อ เนาะที่หนึ่งเนาะเอ้ยหลอกตอบที่สองเว้ย
다.
<laughs>
음.
อ้าวน้องไม่ตั้งใจอ่านคำถามนะ
또 이분의 일로 나누면 어떻게 될까 요?
ถ้าแบ่งร้อยหารด้วยสองแล้วแบ่งด้วยครึ่งหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ตอบได้เปล่าคำถามนี้ถ้าหนึ่งร้อยหารด้วยสองอ้าวโดนแบนบินไปแล้ว บินไปแล้วจังหวะนี้อ่ะ ถ้าหนึ่งร้อยหารด้วยสองหารด้วยครึ่งหนึ่งอีกทีหนึ่ง บินเสยอะ บินเสย TikTok บินเสยนะ TikTok บินไปซะแล้วนะ TikTok บินเก่งนะ เดี๋ยวนี้ เอ้ยน้องให้คิดดีๆให้คิดอีกทีหนึ่งหนึ่งร้อยหารสองแล้วก็แบ่งด้วยครึ่งหนึ่ง ได้เท่าไหร่คิดดีๆคิดดีๆ คิดดีน้องเคเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับผม หนึ่งร้อยหารสองแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของห้าสิบ ก็ต้องยี่สิบห้าน้อง easy
답은 이십오입니다.
อืม อืม
어, 그럼 오늘 면접은 여기까지 할게요.
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
아, 네. 네. 수고했습니다.
엉망이네.
네?
이딴 스펙으로 잘도 들어올 생각을 했네요.
เอ้ยก็ต้องได้สิครับผมผมคิดว่าผมต้องได้งานนี้
면접자 제대로 안 고를 거예요?
죄송합니다.
ผมจะมาเจอคุณมันต้องได้งานนี้แน่นอน
그냥 이 사람으로 뽑고 자리 마련해주세요.
พอดีได้ยินว่าสองร้อยน้องต้องอ่านซับเว้ย บริษัทชื่อแม่งโคตรแปลกเลยบริษัทมิวคอร์ปอเรชั่น
아, 네. 내일부터 출근하세 요.
เฮ้ยเริ่มงานพรุ่งนี้เลยเหรอวะ ไม่มีการสัมภาษณ์งานไหนที่เร็วขนาดนี้ต่อไปละตั้งไหนที่เคยสัมภาษณ์มา
그래 도 합격이니까 잘 된 거 맞겠지?
ได้งานไวจัด อื้อหือแม่โทรมา สภาพแม่เรา เราต้องให้ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม ถ้ามีสามแชทขึ้นมาอย่างเงี้ย เออครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเลือกคุณเมาซุกนะครับผม ถ้าได้งานเลี้ยงฉันด้วยนะ ทำไมฉันต้องเลี้ยงด้วยล่ะ ฉันอยากกินสเต็ก สัมภาษณ์เสร็จหรือยัง เป็นไงบ้าง เออ ทายซิว่าอะไรอ่าให้เขาได้ทายแต่นิดนึง นายไม่ได้งานใช่ไหมอ้าวแช่งกูแล้วฉันรู้แล้ว จริงๆฉันได้งานนะเออ โคตรหน้าหมั่นไส้เลย <laughs> เอ้าหมั่นไส้กันซะงั้น ดื่มกันคืนนี้ไหมเฮ้ยสาวชวนดื่มเนาะ บางทีฉันอาจจะเกิดมาเพื่อสัมภาษณ์งานก็ได้เออ กูเหลือจะเชื่อ แล้วฉันก็มีซีดีมิวเกิลพร้อมลายเซ็นแล้วนะ โอ้เร็วนี้โอ้จริงดิ แค่ชื่อบริษัทก็พอเข้าใจแล้วจากเห็นคน เจ้านายอ่ะอืม เราให้ความสำคัญกับครอบครัวนะครับผมเราเลยเอาคนนี้คุยคนแรกนะ ต่อไปเราก็เอาไปคนชื่ออะไรอื่นอะไรอื่นนี่แล้วกัน เห็นโพสต์ของนาย ในโตเมโต้มาร์เก็ต อัลบั้มลายเซ็นมิวเกิลยังขายอยู่ไหม เป็นซีดีลายเซ็นของจริงใช่ไหม เฮ้คนขาย โอ้ยร้องไห้ละ ใช่แล้วของแท้แน่นอน ยังมีขายอยู่ วันนี้เจอกันเวลาไหนดี เจอห้าโมงแถวสวนสาธารณะกลางนำเป็นไง อ่า ให้ความสัมพันธ์กับแม่เป็นอันสุดท้ายแล้วตอนนี้ <laughs> อย่าลืมกินข้าวเรียบร้อยนะ อย่านอนดึกเพราะมัวเล่นเกมล่ะ อุ้ยน้องพี่รู้สึกผิดเลยวะ แล้วก็อย่าคิดจะขึ้นไปชั้นสามเด็ดขาด เนี่ยแม่เป็นห่วงเรานะ ดูดิ แต่เราเลือกที่จะตอบแชทแม่คนสุดท้าย <laughs> โอเค ดำเนินการต่อจ้ะ
와, 대박! 아, 대박이다. 어?
อุ้ย
혹시 저분인가? 저 혹시 토마토?
아이디 올리밀크님?
아, 네, 맞아요.
พอลลี่มิว
우유만이라.
음, 여기 사인 씨디요.
นี่ค่ะซีดีพร้อมลายเซ็น
감사합니 다. 아,
คำซามิดา
가 지고 있는 사람 진짜 많지 않은데. 아, 여기 돈이요.
네.
와, 드디어 얻었다. 대박 밍밍 사인.
저기요.
네?
근데 얘네가 그렇게 좋아요?
อืม
밀크걸스요? 아, 그럼 요.
เขาไม่ให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงเหรอวะ
제 인생에서
ทำไมเขาถึงเรียกว่านายวะ
걸스뿐이거든요.
어,
ว้าว เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส เอาล่ะ ได้เวลาขอถ่ายรูปเต้น ถอดกางเกงแกล้งโง่ ข้อสามนี่มึงตัดไปเลยนะ อาจจะมีสาวอยู่ข้างบนชั้นสามก็ได้เนาะ ข้อสามนี่มึงตัดไปเลย ถอดกางเกงไงฮะ เต้นก็เต้นก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คงไม่กล้าขอถ่ายรูปตรงๆ เพราะฉะนั้นเราแกล้งโง่ดีกว่า
어? 밀크걸스 밍밍
อันนี้คือแกล้งโง่เลยเนี่ย
한테 이거 사 인 언제 받으신 거예요?
아,
เฮ้ยผู้หญิงชอบว่ะ
아, 그러시구나.
เออถอดกางเกงมาแปลก
아무 튼 앨 범 감사합니다. 안녕히 가세요.
ๆ นี่ก็ซิโอ
와, 대박!
ว้าวได้ซีดีพร้อมลายเซ็นจากแฟนคลับที่เหมือนมิงมิงเลย
밍 밍 닮은 팬한테 사인 씨디 받았 다. 와, 대박이다. 와.
ว้าวสุดยอดไปเลยสุโกย อืม
후후, 밀크걸스. 와, 올해 운 다 썼다. 어?
อืม
어?
อะไรอ่ะ
어? 무슨 소리 가.
ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ได้ยินเสียงจากทางขวาเราก็ต้องไปต่อขวาสิครับ
어?
อ๋อเมลอยู่ในถังขยะ
아, 고양이잖아.
음. 아, 할머니가 뜯진 않으셨네. 어, 뭐야?
อุ๊ย
누가 뜯어가
อุ๊ยอาจจะมีคนมาเช่าอยู่กับเราสองคน
아.
ว้าว จอดไปเลย
어?
อ้าวประตูเปิดได้ไงวะ
분명 문 잠갔는데. 문이 왜 열려있지?
เอ้าเปิดได้ไงวะ
뭐지? 아이씨. 어, 빗자루다.
มันจะพอเหรอว่าการที่เอาไม้กวาดเป็นอาวุธอะ ตะโกนเพื่อขู่แอบเข้าไปเงียบๆดีกว่า มีรองเท้าสองคู่ อ้าว เราได้น้องมันซุกมา แล้วก็คุณมินจองอ่า คุณแกลนน่าจะไม่ขึ้น เอาขึ้นเหมือนกันแฮะนึกว่าจะไม่ขึ้นนะ ถัดไปดำเนินการต่อ